สวัสดีครับผมแฟนเพจแฟนคลับ FC สุขุสุคน มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่ 23 เดือนมีนาคมพ.ศ. 2565 พาแฟนเพจแฟนคลับมาเบิ่งงัวแม่ลูก ลูกแม่เนาะครับเนาะ FC ของฮั้วเฉ่าเย่าเรียกร้องมาหลายครับ แม่ลูกลูกแม่ เป็นงัวครบเครื่องเรื่องหมดบททั้งแม่ทั้งลูกเด้อครับเด้อ แจกจ่ายลูกดีเนาะครับลูกแรกครับงัวแม่นี่ นี่ครับงัวแม่นี่ สมพอพันธุ์อยู่บ้านๆนี่แหละครับผมแต่ว่าแจกจ่ายลูกดีนะเนาะครับเนาะ ผมไม่อยากอ้างอิงนะครับว่าลูกตัวนั้นตัวนี้แต่ว่าแม่งัวแม่นี่เพิ่นแจกจ่ายลูกดีเนาะครับเนาะ พูดนะครับแข้งขาคอเข้าเพิ่น เป็นงัวขับเครื่องเรื่องบดๆดีนะครับเด้องัวแม่ลูกคมนี่ เบิดเท่านั้นครับทั้งบด เป็นงัวลูกแรกอีกต่างหากเนาะครับเนาะ ทรงลูกดีครับแดงเป็นแดงเข้มเป็นเข้ม ทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะครับเด้อ ขาหลังก็ยืนเหยียดตรงดีเนาะครับเนาะ แล้วตัวแม่เพิ่นนี่เชิดเป็นเชิดครับ เชิดดีเนาะครับเนาะตัวแม่เพิ่น ในด้านราคาก็เปิดไว้บ่หลายนะครับเด้อ งัวแม่ลูกคมนี่ เปิดไว้73,000ครับผมส่งฟรีทั่วภาคอีสานเนาะครับเนาะ ภาคอีสานบ้านๆเฮาฮั้วเฉ่าเย่ารับส่งให้ฟรีนะครับเด้อ พูดนะครับเงาหางเพิ่นใหญ่เป็นใหญ่ครับตัวลูกเพิ่น ทรงลูกดีนะครับเด้องัวแม่นี่ ตามที่แฟนเพจแฟนคลับเห็นเลยนะครับเนาะทรงลูกดีครับ พูดนะครับตัวแม่เพิ่นก็หางเลิกหางลามดีครับผม ความสูงแม่เพิ่นนี่ประมาณอยู่ที่140บวกนะครับเนาะบวกลบนิดหน่อยครับผมลบก็ลบนิดหน่อยเนาะครับเนาะ140นี่ แต่ว่าที่ดีก็คืองัวแม่นี่เพิ่งได้ลูกแรกเนาะครับเนาะ ลูกที่สองที่สามนี่ก็พุ่นนะครับจังสีเสาใหญ่เสายาวเสาสูงนะครับตัวแม่เพิ่นก็ได้ แล้วตัวลูกเพิ่นนี่4 เดือนครับผมแม่เพิ่นเริ่มมีอาการติดสัดแล้วเนาะครับเนาะ นั่นแหละครับ 63,000เนาะครับเนาะเปิดไว้ครับผม เป็นตะเบิ้งครับผม พูดนะครับ แจกใจลูกดีครับ สำหรับแฟนเพจแฟนคลับมองหางัว แจกใจลูกดีๆลูกตัวแม่จังสี่เนาะครับเนาะกะจังถักมาโทรมานะครับเด้อ แจกใจลูกดีทำใดกับเบิ้งเอาเลยครับพูดนะครับตัวลูกเพิ่น ตัวแม่เพิ่นก็สิเป็นงัวไทยกลางเฮาเนาะครับเนาะบ่แม่นไทยใหญ่ครับผม แต่ว่าในด้านลูกเพิ่นนี่ทั้งบือทั้งลึงคอลึงท้องนี่ได้การครับผมถึงกันเบิดเลยเนาะครับเนาะ นั่นแหละครับผม เวิบเวิบ ในราคา60,000โอ้ย ฮั้วเฉาเย่ากับว่ากลับไปกลับมาครับผมโทษหลายๆครับ ในราคาที่ฮั้วเฉาเย่าเปิดไว้นะครับเด้อ ฮั้วเฉาเย่ารับส่งให้ฟรีทั่วภาคอีสานเนาะครับเนาะพูดนะครับแข้งขาคอเข้าเพิ่น ตัวลูกเพิ่นเด่นดีครับ เด่นเป็นเด่นนะครับเด้อ เป็นงัวครบเครื่องเรื่องบดๆทั้งแม่ทั้งลูกเนาะครับเนาะ
ไปทั้งแม่ทั้งลูกเอาโลด
นั่นแหละครับตัวแม่เพิ่น ขึ้นมักอยากได้ก็ทักมาโทรมาครับผม ในด้านจัดส่งก็ฮั้วเฉ่าเย่ามีหน้าที่จัดส่งให้ฟรีครับผม ในราคาที่เปิดไว้ให้พิจารณานี่เนาะครับเนาะ ทั่วภาคอีสานนะครับส่งให้ฟรีเนาะครับเนาะงัวแม่ลูกคมเนี่ย ทุกคลิปแล้วครับผม ของฮั้วเฉ่าเย่าเนาะครับเนาะ ส่งให้ฟรีทุกโตครับผม
ลุ้นไปไหนกินยาดีฉีดยาใต้ซองให้เรียบร้อยเด้อ กลางคืนมานอนเนี่ยก็ยังโทรมานี่ สายบ่อยู่บ่นอนว่าซั่นดอก เอามาเด้องัวน่ะ
เรื่องคอเรื่องท้องก็มีให้เห็นตามเนี่ยเนาะครับเนาะ สำหรับแฟนเพจแฟนคลับมองหางัวออกสไตล์บราห์มันไทยกลางเฮาไปหาใหญ่นี่ก็ได้การนะครับเด้อแม่ลูกคมนี่เนาะครับเนาะ
ร้อยหนึ่งเงินเบิดที่พะนะ
นั่นล่ะครับ
เดี๋ยวหัวไปส่งแล้วเกือบถึงแล้ว
ตัวนั้นบ่แม่นนะครับ ตัวใหญ่บ่แม่นเนาะครับเนาะงัวออกลูกกระทบครับแม่นั่น เพื่อว่าแฟนเพจแฟนคลับมองหางัวลูกกระทบอยู่ก็ได้การนะครับเด้อ เนี่ยสำหรับแม่ลูกคมนี่ก็นี่แหละครับผม เบิ้งบรรไทยจักน้อยบ้านครับ บรรไทยเอาหางใหญ่เป็นใหญ่ครับตัวลูกเพิ่นต้องลูกดีเนาะครับเนาะงัวแม่นี่ นั่นครับตัวลูกตัวแม่เพิ่น เป็นงัวครบเครื่องเรื่องมดบดดีครับผม ความสูงอยู่ที่ประมาณ137 38เนาะครับเนาะ มาเบิ่งอีกตัวหนึ่งครับผม แม่นี่ก็ เป็นงัวลูกกระทบสำหรับแฟนเพจแฟนครับมองหางัวลูกกระทบอยู่นะครับเด้อ นี่นะครับแม่นี่ แม่ลูกลูกคู่ลูกเพิ่น ได้3 อาทิตย์ครับผม เปิดไปบ่หลายนะครับเด้อ ขึ้นมาอยากได้ก็ ทักมาโทรมาครับผมอยากได้โครงสร้างใหญ่ๆจึงทักมาโทรมาหาฮั้วเฉ่าเย่านะครับเด้อ นี่ครับตัวแม่เพิ่น สูงนะครับเด้อตัวแม่เพิ่นคมนี่เนาะครับเนาะ คลิปนี้ก็มีอยู่2คมให้แฟนเพจแฟนคลับพิจารณาพูดนะครับหางเพิ่นลากดินเลยนะครับเด้อ ในด้านหางเพิ่นเนาะครับเนาะ เลิกเป็นเลิกลามเป็นลามแหละครับหางเพิ่น แม่นี่ก็เปิดได้บ่หลายนะครับเด้อ ตัวลูกเพิ่นก็ได้3 อาทิตย์ครับผมตัวผู้เนาะครับเนาะ แม่ลูกคมนี่ก็เปิดไปบ่หลายเนาะครับเนาะ 65,000ครับผม ตัวลูกคนนี้ใหญ่เด้อครับเด้อ3 อาทิตย์เนาะครับเนาะแต่ว่าใหญ่ เป็นก็ออกลูกกระทบนะครับแต่ว่าผอมที่แจก ที่ฮั้วเฉ่าเย่าเปิดไว้ในราคานี่เพราะว่างัวผอมนะครับเด้อ ลูกมันดึงนมผอมเนาะครับเนาะ สำหรับ แฟนเพจแฟนคลับมองหางัวลูกกระทบลูกแรกก็ได้กันครับเนี่ย อนาคตยาวไกลเลยเนาะครับเนาะ นี่ก็เพิ่งได้ลูกแรกครับผม เอาเข้าไป เฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์ก็ถ้าสมเอาได้เลยเนาะครับเนาะคัดเลือกพ่อพันธุ์เองได้เลยมาเบิ่งแม่ลูกคมนี่อีกเทื่อหนึ่งมันครับ นั่นนะครับตัวลูกเพิ่น แจกจ่ายลูกดีครับงัวแม่นี่ เชื่องอีกต่างหากเนาะครับเนาะคุณนะครับแผ่นหลังเพิ่น เชื่องดีครับผม นี่ด้านเชื่องไม่ต้องห่วงครับ นั่นนะครับแม่เพิ่น คอเขา ดำ จิมมี่ดำทั้งคู่นะครับเนาะ แล้วได้ก็ ปฏิเสธไม่ได้ครับผมในเรื่องบดๆนี่บ่บกพร่องหมองได้เลยนะครับเนาะ ทั้งแม่ทั้งลูกครับผม เพิ่งได้ลูกแรกครับเนี่ย คลิปนี้ก็ลูกแรกทั้งคู่นะครับเด้อ คลิปนี้ก็จบไปเท่านี้แหละครับผมสวัสดีครับ